สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับกับ Channel Big Way M วันนี้นะครับเราก็คงจะต้องไปเที่ยวกันอีกแล้วกับรายการไปกับบิ๊กนะครับ วันนี้เราจะไปเชียงราย เดี๋ยวตอนนี้เราก็ลงมาจาก เครื่องบินนะครับ ก็มาอยู่ เดี๋ยวเราจะอยู่ลานจอดรถ เดี๋ยวเราก็จะไป ต่อ ตอนนี้ครับเราก็กำลังจะออกเดินทางครับ โดยมีคนขับรถไปให้ครับ อันนี้คือผู้ติดตามครับห้อยสอยครับมา เขาเป็นคนขับรถของ channel นี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย หลังจากลงเครื่องบินกันมาเหนื่อยๆนะครับ เราก็ต้องที่หาที่พักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ ผมแนะนำเลยให้มาที่นี่ครับ Hacienda Coffee House นั่นเองนะครับ บอกเลยนะครับที่คาเฟ่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่ดีมากนะครับ โดยวิวรอบๆเนี่ยจะเป็นภูเขานะครับ แล้วก็มีการให้ดื่มน้ำชา เหมาะกับวิวที่เราชมเลยแหละครับ โดยใครมาที่นี่นะครับ ผมแนะนำเลยให้เอาชุดมาหลายชุดก็ดีนะครับ เพราะว่าเหมาะในการถ่ายรูปมากๆ ดูสิ ดูพนักงานเขาแต่งตัวสวานเลย คราวนี้ครับ ถ้าดูวิวรอบๆเนี่ยคือแบบสวยเลย ส่วนอาหารเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับ เป็นอาหารแบบสไตล์ fusion food นะครับ มีอาหารหลายรูปแบบมากครับ แต่ผมเนี่ยกินข้าวผัดเขียวหวานนะครับ ซึ่งอร่อยมากๆเลยนะ ถ้าใครมานะคือเขาก็มีทั้งอาหารเป็นสลัด อาหารไทย อาหารฝรั่งมีครบหมดเลย แล้วก็มี น้ำชาให้จิบขนมให้กิน โอ้โห ผมว่าดีมาก พักผ่อน ลงจากเครื่องบินพักผ่อนเหนื่อยๆนี่หายเลย คราวนี้เรามาดู บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จัดแบบเป็นโซนเหมือนเป็นบ้านขนมออกแนวสไตล์ยุโรปนะครับ เข้ามาแล้วก็รู้สึกแบบ หวานๆหน่อยนะครับถ้าคุณอยากลงมาผมแนะนำให้มาครับ คุณจะรู้สึกสบายจริงๆ ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับ ลองถามเจ้านี่เลย เจ้าผีเสื้อ เฮ้ย เป็นยังไงบ้างอะมาที่นี่ โอ้ยหวานมากเลย ดูดิ มีน้ำ มีดอกไม้สวยเยอะ นะครับ ถ้าใครไม่เชื่อนะครับ ก็ลองมาดูครับ Hacienda นะครับ สถานที่ต่อไปนะครับที่เราจะเดินทางไปต่อก็คือไร่ชา ชุยฟง ถูกไหมอะหรือไร่ชาชุยฟง เอ้ย ไร่ชาชุยฟง เอ้ย ไร่ชาฉุยฟงนั่นเองนะครับ ถ้าผมพูดผิดไปคำสองคำอย่าว่ากันนะ ยังไงก็รับชมเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปไร่ชาชุยฟงต่อชุยฟงต่อนะครับ ถูกไหมถูกยัง
ไปอ่านให้มันดีก่อน
เดี๋ยวผมไปอ่านใหม่ก่อนนะถ้าพูดผิดอะ แต่ทุกคนต้องรู้แหละ นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับ
แล้วก็นำไปเป็นของขวัญได้ด้วย
ตอนนี้นะครับเราก็ขับตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ทางบอกให้ไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นนะครับ เราก็จะเห็นป้ายคำว่าไร่ชาฉุยฟงอีกแล้วนะครับ แล้วขับตรงไปตรงไปตรงไป เห็นไหมก็มีแต่ไร่ชาเลยนะครับ เราก็มาไล่แล้วครับ มาถึงแล้วไร่ชาฉุยฟง นี่อย่างสวยมากเลยบรรยากาศ นี้กำลังจะขึ้น ในไร่ชาฉุยฟงนะครับ เราก็จะมีคาเฟ่อยู่ประมาณ3โซน แต่เราเข้ามาในโซนสุดท้ายนะครับ ข้างในสุด นี่คนส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปกับไร่ชากันนะครับ สวยๆงามๆ แล้วเราก็มาถ่ายแล้วก็จะได้รูปแบบมีไร่ชาเต็มตัวรอบตัวเราเลย เห็นไหมอ่านว่าไร่ชาฉุยฟง หลังจากเราดูวิวกันเสร็จนะครับ เราก็เดินเข้ามาข้างในนะครับ เขาจะเป็นที่เรียกว่า shop นะครับ shop ขายชาต่างๆที่เป็นของผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ที่แบบเป็นที่ทำมาขายให้ทุกคนนะครับ ไปลองชิมกันลองซื้อกลับไปชิมกันที่บ้านนะครับ ซึ่งผมลองชิมดูแล้วมันอร่อยมากเลยครับ มันก็รสชาติดีเลยแหละ มีทั้งชาลิ้นจี่ชาเขียวชาอะไรต่างๆมากมาย และตรงนี้นะครับเป็นจุดให้ชมให้ชิมนะครับ ไม่ใช่ให้ชม ชมก็ได้นะครับ ทั้งชมทั้งชิม <laughs> ชมฟรีชมและชิมฟรีนะครับ นี่ เขากำลังชงให้อยู่นะครับ แล้วก็คือเราจะได้รู้รสชาติเลยบอกเขาเลยอยากลองชิมรสชาติไหนคราวนี้เราก็จุดจ่ายตังค์เราก็จะมาจ่ายตังค์กันนะครับ เราจ่ายด้วยแบงค์50กันนะครับ เพราะว่าเราพกแต่แบงค์50มานะวันนี้ ต่อมาก็จะเป็นโซนกาแฟเครื่องดื่มคาเฟ่ของเขานั่นเองนะครับ ผมจะบอกเลยให้กาแฟชาเขียวของเขาเนี่ยโอ้โหอร่อยมากไม่ใช่เฉพาะชาเขียวนะครับ น้ำอื่นๆเช่นน้ำชาต่างๆโอ้โหรสชาติดีมาก คือผมกินแล้วรู้สึกสดชื่นมามากเลยครับ รสชาติเอาจริงนะ เหมือนสตาร์บัคเลยแต่ราคาแบบย่อมเยาอะครับทุกคน แล้วก็ถ้ากินชาแล้วเราต้องกินขนมของเขาด้วยนะครับ ขนมเขาก็จะเป็นทำจากชานะครับ นี่อย่างนี้เห็นไหมกินคู่กันโอ้โห อร่อยสุดใจ ถ่ายรูปคู่ไปด้วยแม่สบายเลยนะครับ
ไร่ชาอ่านว่าอะไรครับ ฉุยฟง
ซูมยังไงอะ
ซูมก็หมุนไง หมุนแหละหมุน
อ่ะ เริ่ม
เนี่ยเรามาอยู่กับไร่ชาฉุยฟง ไม่ถูก ไปตามมา เป็นสถานที่ที่แบบถ่ายรูปได้เยอะนะครับที่เราถ่าย ถ้าคุณถ่ายเป็นก็ถ่ายได้ไม่เยอะ
มันเห็นว่าเรา
แล้วมันในนี่เว้ยมันเห็นแสงไง
จ้ามาก
เที่ยวจากไร่ชาเสร็จนะครับ เราก็ไปต่อที่ผาฮี้ ออกเสียงให้ชัดนะครับผาฮี้ โอเค
ก็ตอนนี้ครับก็มาถึงแล้วที่ผาฮี้เลย นี่แล้วก็ดูวิวข้างหลังนะ บรรยากาศดีมากครับ ต้องพูดให้ชัดนะว่าผาฮี้ อันนี้คนขับรถเข้ามา
เอาละครับ เรามาผาฮี้นะครับ ผมก็ มาพักที่ผาฮี้โฮมสเตย์นะครับ เชื่อไหมครับว่าอากาศที่นี่เย็นสบายมากนะครับ แล้วก็มีหมอกมาอย่างสวยงามครับ วิวนี้ครับเราต้องมานอนที่ผาฮี้โฮมสเตย์นะครับ ผมจะได้วิวอย่างที่ผมถ่ายรูปเมื่อกี้เลย จากแล้วเราก็ซึ่งราคามันไม่แพงนะครับ ประมาณตกคนละ 750 เองนะครับ ก็คืนละ 1,500 ซึ่งมีอาหารตอนกลางคืนและตอนเช้านะครับ เห็นไหมอาหารกลางคืนอย่างเยอะทุกคน กิน2คนก็โอ้มันกินก็แทบไม่หมดแล้วนะครับ อาหารก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองปนอาหาร ปกตินะครับ แล้วก็ซึ่งที่นี่แบบโอ้โหตอนคืนก็เย็นสบายคุณไม่ต้องมีแอร์เลยนะอยู่ที่ โอ้เนี่ยอาหารอย่างเยอะเลย พอตอนเช้านะครับ เราก็มาสูดอากาศเช้าๆกับบรรยากาศที่สวยงามของหมู่บ้านผาฮีนี้นะครับ ซึ่งถ้าคุณมองไปก็จะเห็นวิวที่แบบโอ้โหสบายใจสบายกายมากเลยครับ เป็นวิวที่แบบ ผ่อนคลายอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เช้าๆนี่เราก็ควรไปหาอะไรกินกันได้แล้วนะครับ ก็ โดยที่นะครับตอนเช้าเขาจะมีกาแฟดริปให้เราครับ1ชุด โดยเราไม่ต้องเสียตังค์นะ กับเครื่องดื่ม1แก้วอะไรก็ได้ครับ แล้วก็อาหารคือข้าวต้ม1มื้อนะครับคุณดูกาแฟดริปครับ นี่มี ให้ดริปอะตอนแรกผมก็ดริปไม่เป็นไม่เคยดริปเหมือนกันเนี่ยพอมาดริปครั้งแรกอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็
เราก็แค่
นำถ้วย
ใส่กาแฟไปในที่ผงกรองนะครับ
ดิบ
นี่ครับเราพออย่างนั้นเราก็นำน้ำนะครับ เทไปที่ผงกรองก่อนหมุนรอบๆให้เหมือนแบบให้มันชุ่มเหมาะกับการกรองกาแฟนะครับกับเหมาะกับการดริปเราก็ใส่ผงกาแฟเข้าไป นี่ค่อยๆใส่ตึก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 แฮ่ ชอบเท่าไหนก็ใส่เท่านั้นนะครับ จริงๆใส่หมดไปเลยนั่นแหละ จากนั้นนะครับเราก็เอาน้ำร้อนเนี่ยที่เขาใส่ในกามาให้แล้วนะครับ ค่อยๆเทเข้าไปครับ หมุนเข้าไป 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 นี่กาแฟก็มีฟองขึ้นมาครับ ไม่ได้เสียนะ แต่มันกำลังดริปให้เราอยู่ครับละลายนะ เข้าไปนะครับ เราก็จะหยดลงมาข้างล่างเห็นไหมครับ นี่หยดลงมาดึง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  ซึ่งรอสักพักหนึ่งครับ เราก็จะได้กินอย่างอร่อยแน่นอน เนี่ยพอเรารอดริปเราก็มองบรรยากาศไปนะครับ มันรู้สึกแบบ โอ้ สวยงามมากเห็นไหม เราก็รอรอรอ รอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถึงเวลาที่จะต้องดื่มมันแล้วครับ เพื่อริมรสรสชาติของมันนะครับ ว่ากาแฟดริปที่ผาฮี้นี้เป็นยังไงกันนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะลองคนๆดู นี่มันจะเป็นอะไรมันจะอร่อยไหมเอาจริงครับ รสชาติอร่อยดีนะครับ แล้วก็ออกเปรี้ยวๆนิดนึง ผมว่าผมชอบเลยแหละ มันไม่ขมมากอะทุกคน
เฮ้ยกาแฟดิบมันเปรี้ยวๆอ่ะ เพิ่งรู้ เสียงเข้า ตอนนี้ก็เช้าของวันถัดมานะครับ ก็บรรยากาศ ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเลยแหละ ในการมาผาฮี้ตอนเช้าๆ กับการนั่งดริปกาแฟ มันก็จะช่วยให้เราแบบสบายใจยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็กับวิวที่มีหมอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดี ต่อการพักผ่อน ถ้าใครมาก็ลองมาดูครับ ที่เนี่ยเขาก็จะตอนเช้าเขาก็จะมีกาแฟดริปให้ชุดหนึ่ง แล้วก็มีข้าวต้ม แล้วก็ มีน้ำให้เราสามารถสั่งได้คนละแก้วนะครับ ก็รวม ในราคาที่พักมาอยู่แล้วเลย ถ้าใครอยากมาก็ลองมาดูนะครับ
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้ามันถูกใจคุณก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับไปกับบิ๊กแล้วเจอกันครับ EP ต่อไป ก็ยังอยู่กันที่เชียงรายนะครับ ผมยังไปเชียงรายไม่จบนะครับ อย่ารอติดตาม EP เชียงราย 3.2 กันด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์และรับชมด้วยนะ